แต่ได้รับพระราชทานปริญญาเอกสาขาการท่องเที่ยวจากที่นี่ มีความภูมิใจมากนะครับ ผมชอบหัวข้อเรื่องที่ทางมหาวิทยาลัยของเราได้ตั้ง ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ เรื่องของวัฒนธรรม ผมเข้าใจว่าสถาบันแห่งนี้เนี่ยเป็นการบรรยาย เรื่องอาเซียนหรือประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเนี่ย สักครั้งที่เจ็ดสิบของผมนะครับ ผมตระเวนบรรยายเรื่องอาเซียน มาเกือบทั่วประเทศไทย เดี๋ยววันที่หกเดือนหน้าก็จะไปที่มทรศรีวิชัย นครศรีธรรมราชนะครับ เมื่อวานก็ได้รับการทาบทามจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ผมดีใจที่ที่ได้ไปพบ นิสิตนักศึกษาประชาชนที่สนใจในเรื่องนี้ ห้าประเทศก่อนตอนแรก ผมเล่าคร่าวๆนะครับ เพื่อไม่ให้ เพื่อไม่ให้เราไปพูดว่าเรากำลังจะก้าวเข้าสู่ประชาคมเรากำลังจะก้าวเข้าสู่อาเซียนจริงเราเป็นต้นตำรับ ก่อตั้งอาเซียนมาสี่สิบแปดปีแล้ว ห้าประเทศนี้ก็มาประชุมกันที่กรุงเทพสมัยนั้นรัฐบาลจอมพลถนอมกิติขจร รัฐมนตรีก็คือคุณถนัดคอมัน ท่านก็ชวนรัฐมนตรีต่างประเทศในสี่ประเทศนี้มารวมกันแล้วก็ ตกลงกันเป็นอาเซียน และหลังจากสงคราม อินโดจีนจบ ก็มีประเทศเริ่มเข้ามาบรูไนเข้ามาท้ายที่สุดก็เป็นเขมรลาว เวียดนามรวมสิบประเทศ จำไว้ข้อหนึ่งเลยนะครับว่าอาเซียนเนี่ย มีเหลืออยู่ประเทศหนึ่งยังไม่ได้เข้ามา คือติมอร์เอสเต ซึ่งยังไม่พร้อม เมื่อไหร่ติมอร์เอสเตเข้ามาก็จบไม่มีใครที่จะมาเป็นสมาชิกอาเซียนได้เพราะอาเซียนคือประชาคม กลุ่มเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เท่านั้นถึงจะเรียกว่าอาเซียนครับ อาเซียนก็มีอยู่ เสาหลักอยู่สามข้อ ข้อหนึ่งเรื่องความมั่นคงก็รวมตัวรวมหัวกัน เหมือนกับว่าจะสู้กับคอมมิวนิสต์กำลังทหารก็มีแลกเปลี่ยนเรียน ซ้อมรบอะไรร่วมกันมาอันนี้ก็ตามมติ ของการเป็นอาเซียนข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็คือเพื่อทางสังคม และวัฒนธรรม คำว่าวัฒนธรรมที่ผ่านมาส่วนใหญ่ก็แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันการแสดงละเมงละคร ฟ้อนรำต่างๆในสิบประเทศนี้นะฮะ ก็ทำกันมาแล้ว แต่ข้อที่สามนี่สำคัญที่สุด และยังทำไม่ได้ คือ รวมกันทางเศรษฐกิจ ที่เรียกว่า อาเซียน Economic Community คือประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ทำไมติดอะไรอยู่ทำไม่ได้ เพราะเศรษฐกิจ มันมีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามา มันมีเรื่องการแข่งขันเข้ามา และมันมีเรื่องสำคัญที่สุด คือเรื่องภาษี มันแปลว่าอะไรครับ ถ้าหา definition ถ้าหาคำจำกัดความของคำว่า เอ อี ซี คืออะไร ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนคืออะไรเนี่ยนะ ถ้าไปอ่านหลักการของอาเซียนแล้วเราก็เวียนหัว มันก็จะเป็นศัพท์แสงที่ที่เป็นภาษาราชการ แต่เอกอัครราชทูตไทยณกรุงเวียงจันทร์ อาจารย์คุณพิษณุจันทร์วิทัน ซึ่ง ปัจจุบันเป็นทูตอยู่ที่ลาวเวียดนาม อาจารย์ทูตลาวที่กับที่เวียงจันทร์เนี่ย ท่านบอกพี่ดำรง ท่านไปกินข้าวบ้านผม ที่เชียงราย ท่านบอกพี่ดำรงจำไว้ง่ายๆเลย เอ อี ซี คือ คนสินค้า และเงินทุนสามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างอิสระในสิบประเทศ ผมซ้ำนะฮะ คน สินค้าเงินทุนสามารถเคลื่อนย้ายได้ในสิบประเทศอย่างอิสระ นั่นคือหลักเกณฑ์และกฎเกณฑ์และกติกา แต่เอาเข้าจริงๆพอถึงเวลามันจะมีปัญหา มันอยู่ที่ข้อตกลงของแต่ละประเทศ มันอยู่ที่การป้องกันของแต่ละประเทศ มันอยู่ที่การเตรียมของแต่ละประเทศ ลาวยังห่างเรา ที่นี่มีนักศึกษาจากลาวพม่าเขมรมาเรียนบ้างครับ มีใช่ไหมครับ แล้วมาฟังหรือเปล่าครับ ไม่เป็นไรต้องพูดความจริง เพราะมันเป็นความจริง เอาอย่างนี้ดีกว่า เมื่อปีที่แล้ว ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคนปัจจุบันนะฮะนายแพทย์รัชตะ ตอนที่ท่านเป็น